สวัสดีครับ อยู่กับผมทีเดเซียอาร์มวันนี้ หนึ่ง คู่ หนึ่ง ตัวเน้นๆขอจับไปที่บอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย คู่เซเบอันเจอกับอะฮิลาน เราไปดูสถิติที่เคยเจอกันหน่อย สถิติเคยเจอกันแล้ว สี่ นัด ส่วนมากก็จะเป็นเซเบอันนะครับเก็บชัยชนะมาได้ แต่ในนัดล่าสุดที่เคยเจอกันก็เป็นฝั่งทีมเยือนอย่างอะฮิลานเก็บชัยชนะมาได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์เราไปดูสถิติ ห้า นัดล่าสุดของเซเบอันกันหน่อยดีกว่านะครับสถิติ ห้า นัดล่าสุดของเซเบอันชนะ สอง แพ้ไป สาม เกมนะครับ สาม เกมรวดเลย ตั้งแต่เปิดฤดูกาลใหม่มา ทีมเยือนอย่างอาฮิลานนะครับก็เก็บชัยชนะมาได้หมดเลย ภายใน ห้า นัดนี้ แล้วก็ยิงโหดมากนะครับ เสียประตูได้น้อยมาก แล้ววันนี้เลทเปิดราคามาที่ครึ่งควบลูกนะครับ แล้วตัวดีตัวเด่นอย่างเนมาร์อยู่ในลีกด้วย วันนี้นะครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายขอมองไปที่ทีมเยือนอย่างอาอิลานกันหน่อย ขอฟันธงไปที่อาอิลานสำหรับ หนึ่ง ตัวในค่ำคืนนี้ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ